เป็นการมองทางโลกโดยผ่านมุมมองของทางธรรม พระอาจารย์ครับ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาวันที่เก้า เป็นข่าวสลดเป็นข่าวใหญ่โตมากเลยนะครับพระอาจารย์ครับเป็นข่าว ที่มีลูก ฆ่าพ่อแม่รวมถึงน้องชาย หลังจากนั้นไม่กี่วันครับคุณผู้ชมไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะครับพระอาจารย์ในวันที่สามเมษายนก็มีข่าวลักษณะอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งโดยที่เป็นน้องชายฆ่าพ่อฆ่าแม่และฆ่าพี่ชาย มันสะเทือนใจมากครับพระอาจารย์ครับเราสามารถที่จะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น จากทางธรรมยังไงบ้างครับพระอาจารย์
เรื่องนี้เนี่ยพระอาจารย์เองก็สะเทือนใจนะ
ครับ
คือมันเพิ่งเกิดเดือนที่แล้วใช่ไหม
ครับ
เดือนนี้มาอีกแล้ว
ไม่ถึงเดือน
แล้วกรณีหลังเนี่ย รู้สึกจะใหญ่กว่าอีก
ครับ
พระอาจารย์ก็มองว่าสิ่งนี้สะท้อนสองสามเรื่อง
ครับ
คือเราไปดูแรงจูงใจ ทำไมเขาทำ ลูกคิดว่าทำไมลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้
อืม
โดยไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยซ้ำ
ครับ
ในฐานะวัยรุ่นลูกคิดว่าเพราะอะไร
อืม คือ <laughs> ถ้าถ้าถ้าพระอาจารย์ถามผมตัวผมเองผมคิดไม่ออกจริงนะฮะว่า
นะ
ทำลงไปได้อย่างไรสำหรับตัวผมนะฮะ
นี่พระอาจารย์พระอาจารย์ก็ตอบลำบาก คือหนึ่ง เอาง่ายๆนะ
ครับ
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่เราก็มองว่าผิดจนไม่รู้จะผิดยังไงแล้วอ่ะศีลข้อที่หนึ่งท่านก็บอกว่าไม่นะ
ครับ ครับ
และนี่คุณฆ่าใครอ่ะ
บุพการี
บุพการี เราต้องมาดูว่า สภาวะจิตใจของคนที่ทำเช่นนั้นเนี่ยเป็นสภาวะจิตใจแบบไหน ความโลภอย่างเดียวพอไหมลูก พอไหมที่จะทำให้คนฆ่าพ่อฆ่าแม่ เป็นแรงจูงใจได้ไหม
มันก็ยังมันก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้ถึงขนาดนั้นนะฮะว่าโลภอย่างเดียว
นะ คือโลภล้วนๆเลยเนี่ย แล้วฆ่าพ่อฆ่าแม่เลย พระอาจารย์ว่ามันก็น่าจะยัง
ฮะ
พระอาจารย์มองว่ามันน่าจะมีอะไรที่ลึกกว่านั้น
ครับ
คำถามคืออะไรที่ลึกกว่านั้น
อืม
พระอาจารย์มองว่า หนึ่งมีปัญหาครอบครัว คือมันมันต้องมีเชื้อนะ
ครับ
มันต้องมีเชื้อกลุ่นๆระดับหนึ่ง จะมากจะน้อยอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
สอง แรงจูงใจคือแน่นอน ความอยากได้เงินได้ทองได้มรดกนะ นะ เป็นเรื่องของโลภแน่นอน
ครับ
แต่สามจิตที่คิดลงมือเนี่ยมันต้องเป็นโทสะ ความโกรธนะ
อืม
ความโกรธ แต่ยิ่งกว่านั้นคือแรงจูงใจ ฝ่ายโลกโลก ทุกวันนี้เรา
ครับ
เราอยู่ในสังคมยุคอะไร บริโภคนิยม
ครับ
เยาวชนคนรุ่นใหม่ของเรานะ อยากได้อยากมีอยากเป็นสารพัด เพราะเขาถูกยั่วให้อยากแล้วหลอกให้ซื้อ ไปดูดิเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเราทุกวันเนี่ย
อืม
ในแต่ละโรงเรียน
ครับ
อ่ะลูกเดินเข้าไปแล้วไปถามดูใครไม่มีโทรศัพท์มือถือ
น้อยแล้วฮะตอนนี้
แม้กระทั่งโรงเรียนหลังเขานะ
<laughs> ครับ
มีวันหนึ่งพระอาจารย์ไปแจกผ้าห่ม
ครับ
พระอาจารย์สังเกตดูโอ้โหนี่ไกลปืนเที่ยงมากเลยนะแต่เด็กทุกคนนะมีโทรศัพท์ยี่ห้อหรูๆทั้งนั้น
ครับ ครับ
ลูกเห็นไหม
ครับ
พระอาจารย์คิดว่าแรงจูงใจเนี่ยประการหนึ่งมาจากการที่เราอยู่ในสังคมบริโภคนิยม
อืม
คืออยากได้เข้าอยากได้ของอยากได้วัตถุมาเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงออกซึ่งตัวตนหรือตัวกูของกูคือถ้ามีโทรศัพท์
ครับ
รุ่นนี้และเพื่อนมีรุ่นนี้
ครับ ครับ
ถ้าสู้เพื่อนไม่ได้ชักเรียนไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ
อืม
น้อยเนื้อต่ำใจเห็นไหม
อืม
เด็กจำนวนมากเลยไปต่อรองกับพ่อกับแม่ว่าถ้าได้เกรดดีๆขอนะ
ครับ
ขอเทคโนโลยีรุ่นใหม่ขอโทรศัพท์รุ่นใหม่
ครับ
แม้กระทั่งพระอาจารย์เพิ่งปิดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนไป
ครับ
สองร้อยสามสิบกว่ารูปนะเราก็ทำวิจัยเลยจะสังเกตเห็นได้ว่ามีเด็กไม่น้อยกว่าสิบคนในบรรดาสองร้อยคนเนี่ยนะมาเพราะว่าสัญญากับพ่อแม่ว่าถ้าจบโครงการนะ
ครับ
ต้องได้เทคโนโลยีชิ้นใหม่แล้ว
เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนอย่างนี้นะ
เจริญพรแต่พอมาที่นี่ปั๊บเราสอนพระคุณพ่อพระคุณแม่เลยว่าลูกเอ๋ยพ่อแม่ให้ชีวิตมาเนี่ยยังไม่พออีกหรือลูกลูกจะขออะไรมากไปกว่านี้อีกหรือพอจบโครงการปุ๊บเด็กๆแต่ละคนที่มีเงื่อนไขแบบเนี้ย
ครับ
ประกาศเลยไม่มีแล้วเทคโนโลยีไม่เอาอะไรทั้งสิ้นเพราะเขาได้เรียนรู้จากพระคุณพ่อพระคุณแม่แล้วว่าสิ่งที่พ่อแม่ให้มาคือชีวิตน่ะมันสูงจนไม่รู้จะสูงค่ายังไงแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ขออะไรจากพ่อจากแม่โดยไม่จำเป็นเอง
ครับ อันนี้เป็นการเติมธรรมะเข้าไปในจิตใจของเด็กกลุ่มนี้หรือเปล่าครับอาจารย์
ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่พระอาจารย์ต้องการจะบอกว่าก็ที่เด็กมันอยากได้โน่นอยากได้นี่อยากได้เงินอยากได้ทองจนลืมหน้ามืดตามัวฆ่าพ่อฆ่าแม่ไปหมดเลยเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าเขาขาดสิ่งนี้ไงเขาไม่รู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตนะคือตัวชีวิตและใครให้ชีวิตนี้มาคุณพ่อคุณแม่ไงคุณไม่รู้หรือว่าพ่อแม่ให้สิ่งสูงค่าที่สุดกับคุณมาแล้วคุณยังไปทำลายท่านอีกเห็นหรือยังอะไรที่ขาดไปในมิติของเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเรา
อืม อืม ครับ
ประการหนึ่งก็คือขาดคุณธรรมอีกประการหนึ่งถูกกระตุ้นเราด้วยสิ่งแวดล้อมในสังคมยุคยุคทุนนิยมบริโภค
ครับ
ที่เราประเมินคุณค่าของคนกันด้วยการถือครองวัตถุและความมั่งคั่ง
ครับ
ทำให้คนอยากได้ความสำเร็จอยากได้เงินอยากได้ทองโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพของความสำเร็จ
ครับ
คือต้องการความสำเร็จโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพของความสำเร็จต้องการเงินโดยไม่คำนึงถึงคุณภาพของเงิน
อืม
เห็นไหมฉะนั้นทำยังไงล่ะจะรวยทางลัดก็เอาหมดแม้กระทั่งฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ยอม
อืมฮะ ครับ ครับ
นี่ฉะนั้นประการหนึ่งเป็นเพราะว่าอะไรหนึ่งสังคม
ครับ
สิ่งแวดล้อมของเขา
ครับ
พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดนะยังเวเสวเตตาทิโส
ครับ
แปลว่าคบคนเช่นใดก็จะกลายเป็นคนเช่นนั้นนี่คือทฤษฎีสิ่งแวดล้อมเชิงพุทธเลย เด็กเขาแวดล้อมอยู่กับอะไรค่านิยมแบบไหนอ่ะ
ก็จะเป็นอย่างนั้น
ก็จะเป็นอย่างนั้นไงคือค่านิยมที่รายล้อมอยู่เนี่ยมันเป็นวัตถุนิยมบริโภคนิยมหมดเลย
ครับ ครับ
ฉะนั้นใครก็ตามมาทำท่าสนใจธรรมะนี่เชยเลยนะเพื่อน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 ขึ้นเสียงสูงเลย
คน ใช่ใช่ครับใช้คำนั้นแหละพระ
มีลูกศิษย์ ใช่
อาจารย์เชยต้องต้องบอกว่าเชยเลยนะ
เชยเลยมีลูกศิษย์คนหนึ่งมามาที่วัดนะ
ครับ
แล้วกลับไปถ่ายรูปคู่กับหนังสือธรรมะ
ครับ
ไปเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยฉันไปวัดมาเพื่อนขึ้นสูงไปวัดขึ้นเสียงสูงทุกคนเลยเห็นไหม
เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่อะไรอ่ะ
โอ้มันมัน
เอาไปแล้วอะไรเงี้ย
มันเอามันยังเธอเนี่ยนะไปวัดเห็นไหมนี่มันสะท้อนว่าเขาไปทำดีมานะเขาไม่ได้ทำอะไรเลวร้ายเลยนะ
มันเป็น ครับ
ไปวัดกลายเป็นเรื่องประหลาดเข้าผับเข้าบาร์ไปเที่ยวดื่มกิน
อันนั้นเราถึงถูกต้อง
ปกติคุยปกติน้ำเสียงปกติมากกลายเป็นว่านี่ทำเลวนะ <laughs> ปกติทำดีเนี่ยประหลาด
ฮะ ครับ เอ่อขออนุญาตพระอาจารย์นะครับ
เห็นไหม
พระอาจารย์เคย เคยได้กล่าวไว้ว่า ลูกๆเหมือนเป็นกระจกเงาของคุณพ่อคุณแม่ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงอย่างที่ท่านพระอาจารย์เคยพูดเอาไว้ ในกรณีนี้คือยังไงฮะ มันสะท้อนอะไรถึงพ่อแม่หรือเปล่าครับ
ก็ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับนักปราชญ์ท่านหนึ่งบอกว่าถ้าลูกเป็นบัณฑิตพ่อแม่ต้องมีส่วนหารในความเป็นบัณฑิตของลูกถ้าลูกเป็นโจรพ่อแม่ต้องมีส่วนหารในความเป็นโจรของลูกคุณจะไปบอกว่าพ่อแม่ดีที่สุดแต่ลูกมันไม่ได้เรื่อง
อืม
อย่าพูดอย่างนั้นนะมันมันจะต้องมีส่วนซึ่งกันและกันเพราะอะไรตามหลักอิทัปปัจจยตาสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีมันต้องมีที่มาที่ไปนะเพราะฉะนั้นเวลาเรามองเรื่องนี้เราต้องมองแรงจูงใจทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่
ครับ อืม
ฝั่งเด็กฝั่งเยาวชนด้วยว่าอะไรคือเหตุปัจจัยร่วมเราจะไปกล่าวโทษล้วนๆไม่ได้ถ้าเรากล่าวโทษล้วนๆเนี่ยเราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยฉะนั้นในกรณีเช่นนี้พระอาจารย์ก็วิเคราะห์อย่างนี้หนึ่งในกรณีของสังคมซึ่งรายล้อมตัวเด็กอยู่
ครับ
เด็กเติบโตมาในสังคมที่เต็มไปด้วยค่านิยมแบบบริโภคนิยมนั่นคือให้ค่าให้ความสำคัญต่อวัตถุต่อเงินทองเข้าของมากมายเด็กก็อยากมีเงินทองมีเข้าของมากมายโดยไม่รอพ่อไม่รอแม่แล้วไม่รอการสร้างเงื่อนไขว่าเรียนเก่งแล้วได้โน่นได้นี่ฉันไม่เอาแล้วฉันหักดิบเลยคือใช้ทางลัด
ครับ
ประเด็นที่สองสังคมเราเนี่ยทอดทิ้งเรื่องคุณธรรมไปนานเหลือเกินลูก
ครับ
ลูกจำได้ไหม
ฮะ
เมื่อสักยี่สิบห้าปีที่แล้วการศึกษาของเราเนี่ยพุทธิศึกษา
ครับ ครับ
เรียนทางด้านวิชาการนะจากนั้นมีอะไรหัตถศึกษาเรียนการงานพื้นฐานอาชีพอย่างพระรุ่นพระอาจารย์เนี่ยนะเป็นผู้ชายก็จริงนะ
ครับ ครับ
ยังได้เย็บปักถักร้อยอยู่เลย
หลักร้อยอ่า
นะไม่รู้ลูกทันหรือเปล่า
ครับ คำมีบ้างครับ
นะการงานพื้นฐานอาชีพต้องทำโน่นทำนี่ร้อยพวงมาลัยก็ยังต้องทำ
ครับ ครับ
จากนั้นพละศึกษาออกกำลังเห็นไหมออกกำลังมีกีฬาและสำคัญที่สุดเลยจริยศึกษา
ครับ ครับ โอ้นี่
จริยศึกษา
เหมือนสมัยนี้ไม่ค่อยมีนะ
วิชาที่สอนว่าอันนี้ดีควรทำอันนี้ชั่วไม่ควรทำการสวดมนต์ใหญ่ทุกวันศุกร์ที่เราเคยมีในโรงเรียน
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวนี้หายไปไหน เราใช้คำว่าบูรณาการลูก บอกว่าเอาแล้วนะ เราจะไม่เรียนวิชาจริยศึกษาอย่างเป็นงานเป็นการละ เพราะว่าเชยอ่ะ เดี๋ยวนี้เราใช้คำว่าบูรณาการ integration การศึกษายุคใหม่ วิชาเหล่านี้เราจะบูรณาการไปในหมวดสังคมบูรณาการเข้าไปบูรณาการ แปลว่าอะไรบูรณาการ มั่ว
ครับ
แล้วผลของการถอดถอนศีลธรรมออกจากหลักสูตรการศึกษาเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว
ครับ
เป็นไงทุกวันนี้
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วป่ะฮะพระอาจารย์คิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นว่าสังคมทุกวันนี้เป็นอย่างนี้
เด็กรู้ พระอาจารย์มองว่านั่นมองว่านั่นเลยคือความล้มเหลวของการศึกษาไทย เมื่อวานพระอาจารย์ดูข่าวการสอบครูผู้ช่วย
อืม
ถึงขั้นบางสถาบันการบางสถานที่นะ
ครับ
ต้องเปลี่ยนชุดหมดเลยใส่เสื้อยืดขาวหมดแล้วใส่กางเกงวอร์มหมด
ครับ
คุณจะใส่เสื้อผ้าอะไรมาก็ช่างที่นี่เปลี่ยนหมด
ครับ ครับ
แล้วตรวจทียิบยังกับเข้าสนามบิน
ยิ่งกว่าสนามบินอีกนะ
ต้อง พระอาจารย์ถามว่า นี่คนจะมาเป็นครูใช่ไหม เขาเขาคุ้มครองตัวเองไม่ได้หรือว่าอย่าคอร์รัปชันน่ะ ทำไมมันขนาดนี้แล้วอะลูก ลูกเห็นหรือยัง
ฮะครับ
คุณเอาจริยศึกษาออกไปจากหลักสูตรการศึกษาไทยอะ แล้วคุณเห็นหรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือเหมือนเหมือนว่าเราไม่มีภูมิคุ้มกันในตัวเองอย่างนี้แหละฮะ
ถูกต้อง ลูกเอ๋ยการศึกษาที่สำคัญที่สุดนะ
ครับ
คือการศึกษาที่ทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถ ควบคุมสัญชาตญาณอย่างสัตว์ได้ มันโลภขึ้นมาเราไม่โลภได้ไหม กรณีนี้ฆ่าพ่อฆ่าแม่อยากได้เงินอ่ะ มันโลภอ่ะลูกสัญชาตญาณอย่างสัตว์อ่ะ
ครับ
มันโกรธขึ้นมาเนี่ยเราควบคุมอย่าให้ความโกรธกระชอกออกมาได้ไหม มันหลงในยศทรัพย์อำนาจขึ้นมาเราควบคุมอย่าให้ความหลงเนี่ยทำเอาเราหน้ามืดตามัวได้ไหม การศึกษาแบบนี้เดี๋ยวนี้ในสถาบันการศึกษาพระอาจารย์ถามหน่อยว่ายังคงไว้ไหม
อืม
เราแทบไม่พูดถึงแล้วลูกตอนนี้ เราไปให้ความสำคัญการศึกษาในระดับสมอง
ครับ
กลายเป็นการศึกษาในหัวสมองชักไม่ปรองดองกับหัวใจแล้วเนี่ย
มันต้องมันต้องหาจุดสมดุลให้เจอใช่ไหมพระอาจารย์
ถูกต้องความฉลาดนะลูกนะ
ครับ
ถ้าไม่มีจริยธรรมกำกับ ก็ไม่ต่างอะไรกับ ปืนที่มันอยู่ในมือโจรอ่ะ มันจะลั่นไกใส่ใครก็ได้ทุกเมื่อ ใช่ไหม
อืมครับครับ
เหมือนดาบที่มันเปลือยฝักอ่ะ
ครับ ครับ
มันไม่มีฝักอ่ะ
ครับ
ฉะนั้นปัญญาเป็นดังหนึ่งดาบ
อืม
จริยธรรม นะ
ครับ
ก็เป็นดังหนึ่งฝักดาบ
ครับ
สองสิ่งนี้ต้องมาด้วยกัน ในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยรับสั่งไว้นานมากแล้ว
ครับ
ว่าการศึกษาในอนาคตนั้นเราห่วงเหลือเกิน ห่วงว่าจะทำให้เด็กของเรานั้น เรียนรู้แต่ในวิชาการทางโลก แล้วก็ทอดทิ้งศีลธรรมจริยธรรม ซึ่งจะทำให้ยิ่งเก่งก็ยิ่งโกง นี่เป็นกระแสพระราชดำรัสในพระองค์ท่านเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว คำถามจากพระอาจารย์คือทุกวันนี้มันเป็นยังไง คนเรายิ่งเก่งแล้วเป็นยังไง ไม่ใช่แค่โกงแล้ว
ครับ
รอความสำเร็จที่สง่างามไม่ได้ก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่กันเลย เพื่อชิงทรัพย์สินเงินทองชิงมรดกกันเลย
ในกรณีของเอ่อฆ่าพ่อฆ่าแม่นะครับพระอาจารย์ครับ ในข่าวที่เท่าที่ผมติดตามมานะครับก็ มีการพูดถึงว่าน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าแม่ไปรักพี่มากกว่า พ่อไปรักพี่มากกว่า พ่อไปรักน้องมากกว่า แม่ไปรักน้องมากกว่า เลยน้อยเนื้อต่ำใจ กดดัน พ่อแม่เอาแต่ดุด่าว่า นี่คือทางโลกนะครับเขาอธิบายว่าอาจจะเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง ใช่ไหมครับ ที่จะอธิบายได้ว่าทำไมทำให้เด็กกดดันจนถึงขั้นหนึ่งไม่ไหว
อืม
เพราะก่อนลงมือทั้งทั้งสองกรณีกรณีแรกนะครับ กรณีที่ฆ่า พ่อแม่กับน้องชายนะครับ เขาบอกเขาโดนด่าก่อน
อ๋อ
แล้วกดดัน แล้วก็ไปดื่มสุรา ก็เลย ชั่ววินาทีนั้นตัดสินใจ
อืม
ลงมือเพราะด้วยความน้อยใจ
อืม
แต่ฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งก็น้อยใจเหมือนกันนะฮะพระอาจารย์จะอธิบายตรงนี้ยังไงเรื่องของความน้อยใจเนี่ย
คือเรื่องนี้เนี่ย ก็บอกตามตรงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการศึกษาที่เราละทิ้งนั่นเอง นะ คือมนุษย์เนี่ยแน่นอนเวลาโดนด่าโดนว่าโดนตำหนิติเต็งติฉินนินทามันก็ต้องเขาเรียกวัยรุ่นเขาเรียกว่าขึ้นใช่ไหมเออมันขึ้นมันขึ้นอ่ะมันขึ้นของขึ้น
ของของขึ้นของ ครับ
อ่า แต่ถ้าคุณมีธรรมะ คุณสามารถทำให้มันลงได้ไหม มันขึ้นแล้วทำให้มันลงได้ไหม นี่ไง สิ่งที่เราเติมลงไปในหมู่เณรน้อยของเรา นะ
อืม
คือธรรมดาปุถุชนน่ะโดนกระตุ้นมันก็ต้องขึ้นน่ะ
ครับ
แต่ถ้าคุณมีธรรมะคุณจะเอาตัวเองลงให้ได้ด้วย คุณอย่ามาอ้างว่าปุถุชนมันก็มีโกรธเกลียดชิงชังเป็นธรรมดา
อ่ะนั่นคือปกติของทางโลกเราจะอธิบายอย่างนั้น
เราเรามักจะอ้างความเป็นปุถุชนเพื่อทำเลวไงแต่คุณลืมไปหรือเปล่า
โอ้
พระอรหันต์ก็ไปจากปุถุชนนะ
ครับ
คุณคุณอ้างความเป็นปุถุชนเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นอริยบุคคลก็ได้แต่คนไทยเรามักจะอ้างอะไรกันนักกันหนาปุถุชนก็เป็นอย่างนี้แหละ
ถูก
คืออ้างความเป็นปุถุชนไม่จบ ถ้าจะอ้างอ้างให้หมดว่าปุถุชนก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าถ้าได้รับการศึกษาที่ดีนะ
ครับ
ก็สามารถดีกว่านี้ได้เหมือนกัน เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าอ้างความเป็นปุถุชนเพื่อทำให้ตัวเองพ้นผิดหรืออ้างความเป็นปุถุชนเพื่อทำชั่วได้คล่องๆอ้างไม่ครบนะเสียหายอย่างยิ่งลืมไปว่าพระอรหันต์ทั้งหลาย
อืม อ่า
ปัญญาชนทั้งหลายคนดีทั้งหลายคนมีศีลมีธรรมทั้งหลายก็พัฒนาตัวเองบนพื้นฐานของความเป็นปุถุชนเหมือนกัน
เพราะเวลาเราทำอะไรเราจะบอกเอ้ย ฉันก็คนน่ะ
อืม
มันก็มีหลุดบ้างแหละ
ใช่
เราจะมักจะอ้างอย่างนี้แต่พระอาจารย์บอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้างอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้ต้องอ้างให้หมดต้องดูให้หมด
ใช่ ไม่แฟร์กับธรรมะ
<laughs> ไม่ยุติธรรม
ไม่ยุติธรรมเลยขอพูดตรงๆเลยคุณอ้างไม่จบ
ครับ ครับ
จากนี้ถ้าอ้างไปว่าก็เพราะเราเป็นปุถุชนไงเราถึงผิดพลาดได้
อืม
แต่ก็ในทำนองเดียวกันนั่นแหละเพราะเราเป็นปุถุชนที่ผิดพลาดได้เราก็สามารถพัฒนาตัวเองได้เหมือนกัน
ครับ